ดินแดนประเทศไทยมีความอุดมสมบูรณ์นะครับในแง่ของการมีทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ที่หลากหลายนะครับทั้งทรัพยากรของป่านะครับแล้วก็แร่ธาตุต่างๆนะครับซึ่งผู้คนในอดีตเนี่ยก็เข้าไปใช้สอยนะครับโดยเฉพาะแร่ธาตุนะครับภูมิภาคต่างๆก็มีแร่ธาตุแตกต่างกันไปนะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ยก็จะมีเกลือนะครับที่มีในปริมาณมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับ ภูมิภาคตะวันตกก็จะมีดีบุกและก็ตะกั่วนะครับเช่นเดียวกันในภาคใต้ก็จะมีดีบุกนะครับส่วนภาคกลางนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดลพบุรีก็จะมีทองแดงนะครับรวมทั้งน้ำดีนะครับแม่น้ำสายต่างๆดินดีนะครับก็นำมาสู่การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในอดีตนะครับร่องรอยการ อยู่อาศัยนะครับหรือการปรากฏหลักฐานเกี่ยวกับมนุษย์ในอดีตในประเทศไทยเนี่ยนะครับเรา สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณ ห้าแสน ปีมาแล้วนะครับเนื่องจากเราพบชิ้นส่วนกระดูกที่สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นของมนุษย์ รุ่นแรกๆเลยนะครับที่เรียกว่าโฮโมอิเร็กตัสนะครับที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับก็กำหนดอายุประมาณ ห้าแสน ปีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เราได้เริ่มพบหลักฐานมากขึ้นนะครับก็ประมาณ สองหมื่น กว่าปีนะครับ พบเป็นเครื่องมือหินกระเทาะนะครับแล้วก็ ประมาณ หมื่น ปีเนี่ยเราก็จะเริ่มพบโครงกระดูกมนุษย์นะครับซึ่งในช่วงนี้เราจะเรียกว่ายุคไพลสโตซีนนะครับแหล่งโบราณคดีที่เราพบเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตภาคเหนือภาคตะวันตกนะครับภาคตะวันตกรวมทั้งภาคใต้ภาคตะวันตกนะครับไม่ว่าจะเป็นที่แม่ฮ่องสอนนะครับหรือที่จังหวัดกระบี่นะครับ มนุษย์กลุ่มแรกๆเนี่ยก็จะอยู่อาศัยกันเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับ ยังชีพโดยการหาของป่าล่าสัตว์นะครับเครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยก็เป็นเครื่องมือแบบง่ายๆคือเครื่องมือหินกระเทาะนะครับเรายังไม่พบภาชนะดินเผานะครับเครื่องประดับ ที่สวยสดงดงามแบบในระยะหลังๆนะครับจนกระทั่งเกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับแล้วก็การน่าจะมีการเคลื่อนย้ายของกลุ่มคนนะโดยเฉพาะกลุ่มคนที่มาจากตอนใต้ของประเทศจีนในปัจจุบันนะครับพร้อมกับการนำเอาเทคโนโลยีด้านการเกษตรกรรมนะครับการเพาะปลูกข้าวนะครับข้าวเจ้าหรือข้าวฟ่างนะการเลี้ยงสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นหมูนะครับหรือสุนัขนะครับเข้ามาเนี่ยก็ก่อให้เกิดการตั้งถิ่นฐาน เพิ่มมากขึ้นตามภูมิภาคต่างๆนะครับโดยเฉพาะที่ แหล่งที่มี ดินดีน้ำดีนะครับเพื่อทำหมู่บ้านเกษตรกรรมนะครับเราก็จะเริ่มพบหลักฐานในภาคกลางนะครับที่เป็นที่ราบลุ่มติดใกล้ๆกับแม่น้ำนะครับภาคอีสานภาคตะวันออกนะครับแหล่งโบราณคดีในยุคนี้ที่สำคัญนะครับก็เช่นแหล่งโบราณคดีบ้านเก่าแหล่งโบราณคดีหนองราชวัตรนะครับบ้านเก่าอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีหนองราชวัตรที่จังหวัดสุพรรณบุรีในเขตจังหวัดลพบุรีก็พบหลายแหล่งเลยนะครับในภาคอีสานที่เรารู้จักกันดีก็คือแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงนะครับที่จังหวัดอุดรธานีแหล่งโบราณคดีโนนนกกระทาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับหรือว่า ในเขตอีสานใต้เนี่ยเราก็จะพบแหล่งโบราณคดีเป็นจำนวนมากในเขตอำเภอโนนสูงนะครับหรือทุ่งกุลาร้องไห้นะครับโนนสูงนี่จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็เขตทุ่งกุลาร้องไห้โดยเฉพาะในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพวกนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเกษตรกรรมนะครับที่เราเรียกว่าสมัยหินใหม่ก็ประมาณ ห้าพัน ปีมาแล้วลงมานะครับซึ่ง ประชากรก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีประเพณีการฝังศพนะครับเราก็จะพบโครงกระดูกมนุษย์เนี่ยเป็นจำนวนมากขึ้นแล้วก็พบของอุทิศนะครับซึ่งมีโบราณวัตถุชิ้นสำคัญก็คือภาชนะดินเผาที่เดิมเนี่ยไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับหมู่บ้านเกษตรกรรมก็ผลิตภาชนะดินเผาขึ้นมานะครับหรือว่ามีการ ผลิต เครื่องประดับโดยเฉพาะลูกปัดเปลือกหอยนะครับทีนี้ในกรณีของการผลิตภาชนะดินเผาเนี่ยแต่ละหมู่บ้านเกษตรกรรมในสมัยหินใหม่นะแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็ผลิตภาชนะแตกต่างรูปทรงกันไปนะครับเช่นแหล่งโบราณคดีบ้านเก่าก็ผลิตหม้อสามขา นะครับ ทาง ภาคอีสานนะครับก็จะมีภาชนะเป็นของตนเองบ้านเชียงก็จะเป็น รูปทรงหนึ่งลวดลายหนึ่งขณะที่อีสานใต้ก็จะเป็นอีกรูปทรงหนึ่งอีกลวดลายหนึ่งเช่นภาชนะแบบไหปากแตรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งสะท้อนว่า ในภูมิภาคต่างๆเนี่ยเริ่มมี ความหลากหลายของผู้คนเกิดขึ้นนะครับและในแต่ละหมู่บ้านเกษตรกรรมเองก็มีความเริ่ม มีความแตกต่าง ระหว่าง ระหว่างคนแล้วนะครับเพราะเราเห็นได้จากปริมาณของของอุทิศที่มีความแตกต่างกันหลุมศพนี้มีมีหม้อมากกว่าหลุมศพนี้มีเครื่องประดับมากกว่ากันและกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็จะทวีความ เข้มข้นมากขึ้นอีกในช่วงประมาณ สามพันห้าร้อย ปี สามพัน ปีลงมาซึ่งเริ่มมีเทคโนโลยีเกี่ยวกับโลหกรรมนะครับซึ่งอาจจะแพร่หลายมาจากภายนอกโดยเฉพาะจากจีนตอนใต้เช่นเดิมนะครับเทคโนโลยีโลหกรรมก็นำมาสู่ การ รู้จัก การผลิตสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะเครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นสำริดนะครับแล้วก็เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็สามารถผลิตเครื่องประดับต่างๆที่ มีความหรูหรามากขึ้นนะครับแล้วโลหะเนี่ยก็นำไปสู่ความแตกต่างระหว่าง กลุ่มคนหรือชนชั้นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็โลหะเองเนี่ยอย่างที่กล่าวไว้ในตอนแรกเนี่ยแต่ละภูมิภาคก็มีโลหะและธาตุเนี่ยต่างกันดังนั้น การที่ดินแดนตรงนี้เช่นลพบุรีมีทองแดงแต่ขณะที่ภาคตะวันตกเนี่ยมีดีบุกหรือตะกั่วเนี่ยเขาก็ ต้องแลกเปลี่ยนกันนะครับเพราะว่าทองแดงกับดีบุกเนี่ยเมื่อนำมาผสมแล้วเนี่ยก็กลายเป็นสำริดนะครับหรือเหล็กเนี่ยก็ไม่ได้มีทั่วไปนะครับก็จะมีเฉพาะบางแหล่งดังนั้นจึงต้องแลกเปลี่ยนทรัพยากรกันงั้นผู้คนก็จะ ติดต่อแลกเปลี่ยนกันมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งความเข้มข้นตรงนี้เนี่ยก็จะ มีมากเลยในช่วงประมาณ สองพันห้าร้อย ปีนะครับหรือถ้าพูดง่ายๆคือสมัยพุทธกาลนะครับจากที่ติดต่อกันใน ดินแดนประเทศไทยภาคอีสานกับภาคกลางภาคกลางกับภาคตะวันตกนะครับก็เริ่มขยายพรมแดนของการติดต่อมากขึ้นนะครับเช่น รับวัตถุทางวัฒนธรรมนะครับอย่างเช่นกลองมโหระทึกสำริดเนี่ยจากจีนตอนใต้หรือเวียดนามตอนเหนือ นะครับอันนี้ก็จะเป็นกลองมโหระทึกสำริดที่เรียกว่าดงเซินนะครับหรือดองซอนนะครับนะครับหรือว่า รับเครื่องประดับ ที่มาจาก ทางอินเดียโดยเฉพาะพวกเครื่องประดับที่เป็นลูกปัดหินกึ่งมีค่าหรือลูกปัดแก้วนะครับก่อนที่ศาสนาเนี่ยจะเข้ามาภายหลังนะครับดังนั้นในช่วงยุคก่อศาสตร์ตอนปลายหรือว่าสมัยโลหะเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นตัวเร่งให้เกิดการติดต่ออย่างเข้มข้นนะครับที่จะทวีความสำคัญมากขึ้นไปอีกในยุคต่อมาที่เรียกว่ายุคหัวเลี้ยวประวัติศาสตร์ครับ สำหรับในยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับเราก็มีแหล่งโบราณคดีหลายประเภทแหล่งโบราณคดีประเภทหนึ่งนะครับที่เป็นที่รู้จักกันทั่วไปก็คือแหล่งภาพเขียนสีในยุคก่อนประวัติศาสตร์ซึ่งพบ แทบจะทุกภูมิภาคในประเทศไทยนะครับสำหรับแหล่งที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งนะครับนอกจากผาแต้มที่อุบลราชธานีที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับก็จะเป็นแหล่งโบราณคดีชื่อประตูผานะครับที่จังหวัดลำปางที่เป็นเพิงผาขนาดใหญ่นะครับปัจจุบันก็จะมี เส้นทางหลวงแผ่นดินนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับซึ่งก็สะท้อนว่าในอดีตก็มีลักษณะเป็นแบบนั้นคือเป็นแลนด์มาร์คหรือจุดหมายตาที่ผู้คนในอดีตประมาณ สี่พัน ปีนะครับก็ใช้ในการเดินทางติดต่อผ่านไปผ่านมาและน่าจะเห็นว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญหรือสวยงามนะครับก็มารวมตัวกันเขียนเป็นภาพเขียนสีนะครับซึ่งมีหลายกลุ่มภาพนะครับภาพที่มีชื่อเสียงก็คือเป็นภาพของลายมือเอ่อเป็นภาพมือนะครับประทับด้วยมือซึ่งมีเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ภาพของคนที่น่าจะกำลังจับวัวหรือกระทิงอยู่นะครับซึ่งอันนี้มีชื่อเสียงมากนะครับนอกจากนี้เนี่ยจากการขุดค้นบริเวณ ตอนใต้ของเพิงผาเนี่ยก็ยังพบร่องรอยของการฝังศพด้วยซึ่งที่นี่เนี่ยแปลกกว่าที่อื่นนะครับเนื่องจากว่าพบสิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นไม้ซึ่งยังอยู่ในสภาพที่ ยังศึกษาได้นะครับซึ่งเราไม่ค่อยพบในประเทศไทยที่โบราณวัตถุเนี่ยประเภทนี้ก็จะเสื่อมสลายไปนะครับดังนั้นแหล่งโบราณคดีประตูผาจึงเป็นภาพสะท้อนของ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่มีการทำพิธีกรรมตามเพิงผาเป็นศิลปะถ้ำนะครับสำหรับโบราณวัตถุชิ้นต่อไปนะครับที่เป็นตัวแทนของสังคมเกษตรกรรมคือ ภาชนะสามขาหรือหม้อสามขานะครับซึ่ง แหล่งโบราณคดีที่มีชื่อเสียงนะครับก็คือแหล่งโบราณคดีบ้านเก่าที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งหม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุลเนี่ยก็เคยเข้าร่วมในคณะสำรวจประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ด้วยนะครับและต่อมาเนี่ยทาง รัฐบาลไทยโดยกรมศิลปากรกับทางเดนมาร์กก็มีโครงการศึกษาวิจัยขุดค้นอย่างเป็นทางการนะครับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะที่มีการขุดค้นยุคก่อศาสตร์ที่บ้านเก่าซึ่งพบโครงกระดูกเกือบมากกว่า สี่สิบ โครงนะครับรวมทั้งมีการอุทิศภาชนะดินเผารูปแบบต่างๆรวมทั้งหม้อสามขาด้วยซึ่งผู้ขุดค้นเนี่ยก็สันนิษฐานว่าน่าจะคล้ายกับหม้อที่ผลิตในประเทศจีนหรือทำในประเทศจีนเป็นหม้อสามขานะซึ่งก็แปลความได้ถึงการเคลื่อนย้ายของกลุ่มคนจากจีนตอนใต้พร้อมกับเทคโนโลยีการทำเกษตรกรรมหรือภาชนะดินเผามาด้วยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็พบหม้อสามขา ตามแหล่งโบราณคดีต่างๆเนี่ยมากขึ้นนะครับเช่นที่หนองราชวัตรที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับคือสะท้อนว่ามีการติดต่อแลกเปลี่ยนนะครับหรือว่ามีการเรียนรู้เทคโนโลยีเหล่านี้ในตั้งแต่ยุคสมัยหินใหม่ประมาณ สี่พัน ปีมาแล้วนะครับ ส่วนในระยะสุดท้ายนะครับเมื่อสังคมพัฒนาไปเรียนรู้เทคโนโลยีโลหกรรมนะครับก็เกิดการแลกเปลี่ยนอย่างเข้มข้นมีการใช้สิ่งของที่มาจากต่างถิ่นนะครับก็คือกลองมโหระทึกสำริดด่งเซินที่น่าจะผลิตในเวียดนามตอนเหนือหรือจีนตอนใต้นะครับก็พบหลายแหล่งโบราณคดีนะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นที่ถ้ำองบะจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย ก็พบถึงหกใบนะครับซึ่งกลองเหล่านี้เนี่ยในปัจจุบันก็ยังใช้ในพิธี อยู่นะครับในพระราชพิธีหรือว่าเป็นอัตลักษณ์ของชาวจ้วงนะที่อยู่ในจีนตอนใต้นะครับนั้นก็สะท้อนว่าในช่วงสมัยโลหะประมาณ สองพันห้าร้อย ปีนะครับก็มีอาจจะมีการเคลื่อนย้ายของกลุ่มคนนะครับจากจีนตอนใต้ลงมาหรือว่ามีการ แลกเปลี่ยนเพื่อเอากลองมาเป็นสมบัตินะครับโดยเฉพาะของชนชั้นสูงนะครับหรือผู้นำชุมชนซึ่งสิ่งเหล่านี้นะก็จะเป็นปัจจัยที่นำไปสู่ การเกิดสังคมในยุคถัดไปหรือการเกิดรัฐแรกเริ่มได้ครับ